สวัสดีจ้าอีพี่อีน้องมื้อนี้อีสันสิพามาเบิ่งตัวอิหยัง อยู่ใต้ดิน ลักษณะรูมันสิเป็นกลวยๆจกโหลกจั่งซี้ เดี๋ยวสิเคลียร์ให้เบิ่ง ว่า มันสิอยู่บ่ สมัยเป็นเด็กน้อยก็หาไม้มาเคลียร์เล่นจั่งซี้ล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ นี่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 เจอแล้วนี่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  ลักษณะตัวมันสิเป็นจั่งซี้ นี่ ชิบ นี่ มันคือตัวอิหยัง บ้านข้อยเอิ้นตูม แต่น้อยเท่าใหญ่ มาหาเคลียร์เล่น นี่ นี่อีกรูหนึ่ง มันเฮ็ดรูเป็นขวยๆจั่งซี้เป็นขวย จุกโลกจุกโลกจั่งซี้ เดี๋ยวมาเคลียร์เบิ่ง กรึบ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  มันสิมีโตคือว่างหันบ่ แล้วเราเคลียร์มันก็บ่เห็นมันสิแกล้งตายมันเฮ็ดโตกลมกลืนคือดินคือหยังไป นี่ป๊อตัวนี้ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่นี่ หวยน้อยๆคือโตใหญ่แท้นี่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  ได้แล้วมันสิเป็นโตจั่งซี้ 4 5 6 6ตัว แต่บ้านข้อยเอิ้นตูม ตั้งแต่เด็กเด็กๆน้อยๆเกิดได้ใหญ่มาก็รู้จักว่าเป็นตูมพะนะ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นว่าจั่งใดส่งคอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ